สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ CharStory กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ชาก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์การรักษาผิวแห้ง ผิวแพ้ง่ายของตัวเองนะคะ แล้วก็มันเกิดการอักเสบลอก แล้วมันก็แบบเหมือนเป็นผดขึ้นเต็มใบหน้าเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ตามรูปที่ขึ้นให้ดูนะคะ คือชาเนี่ยใช้เวลาในการรักษาแล้วก็ทำวิธีการเนี้ยประมาณสองอาทิตย์นะคะแล้วคือสภาพผิวหน้าของชานี่ก็คือดีขึ้นมาประมาณตอนนี้ก็คือแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ คือชาไม่แน่ใจว่าตัวเองอะแพ้อะไร อาจจะแพ้แมส แพ้เครื่องสำอาง หรือแพ้ไรฝุ่น แพ้ฝุ่น เพราะว่าเดิมทีอะตัวเองอะเป็นคนที่แบบเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะ ไม่ค่อยได้ดูแลหน้าด้วยอะไรเงี้ย เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะไรอย่างงี้เนาะ แบบบางทีแบบอยู่บ้านก็ไม่ได้ไปไหน แต่แบบอยู่ดีๆมันก็แบบพุชขึ้นมาเลยทุกคน คือแบบกูไม่กลับ ครีม ครีมที่เราใช้อยู่เป็นประจำใช้ไม่ได้เลยแบบแม้แต่ตัวเดียวนะคะ โอเค ก็คือจะมาบอกเลยดีกว่าว่าตัวที่เราใช้เนี่ยจะมีอยู่แค่สามตัว คือตัวนี้ ตัวนี้นะคะ physiogel นะคะ ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับเป็นเจลสำหรับล้างหน้าของเขานะ อันนี้คือก็ ก็คือใช้ล้างหน้าเช้าเย็นนะคะ ใช้การนวดเอา อันนี้คือดีมาก ใช้แล้วผิวแบบเป็น glass skin ไปเลยอะ แล้วก็แต่งหน้าหน้าไม่เยิ้ม คือดีดีมากๆนะคะ ก็คือเป็น physiogel เหมือนกัน อ่า เป็นสูตรสีชมพูเนี่ย อันนี้คือเราซื้อมาหลอดเล็กมาทดลองใช้ดู อันเนี้ยคือหลอดเล็กนะทุกคน แล้วคือยังไม่หมดเลย คือเราอ่ะก็ไปตั้งโพสต์ถามใน Facebook อะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยฉันเกิดปัญหานี้ ใครแบบมีวิธีแชร์ฉันหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็เลยมีคอมเมนต์ของน้องสาวท่านหนึ่งนะคะ ก็มาบอกว่าเนี่ยพี่ลองใช้นี้ดูสิ แค่วันแรกที่ที่ใช้นะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่า เอ้ยหนึ่งคือเราไม่แพ้ละ สองคือเรารู้เลย รู้ รู้สึกว่าเหมือนผิวเราขาดน้ำหนักมาก แล้วคือเหมือนเขาต้องการการแบบ รีบูตผิวค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้นะคะ นั่นก็คือน้ำมันมะพร้าว <laughs> ฉันจะบอกให้เลยนะว่าฉันใช้น้ำมันมะพร้าวผมหน้าทาตัวใช้เกือบทั้งตัวเลย อันนี้คือพูดจริงๆน้ำมันมะพร้าวเป็นอะไรที่แบบ เออ ปังนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าในแต่ละวันนึงอะรูทีนของเราเราทำอะไรบ้างนะคะ โอเค ก็ตอนนี้ก็คือเราเพิ่งกลับมาจาก ข้างนอกนะคะ ก็คือจะมีการแต่งหน้าด้วยนี่นะคะทุกคน ลิปสติกทุกอย่างก็คืออยู่ครบจัดเต็ม เนี่ยนวด นวดลิปนวดอะไรด้วยให้หมดเลย ต้องแบบเช็ดทิชชู่จนกว่าหน้าของเราจะแบบไม่ไม่เหลือความมันของน้ำมันมะพร้าวอยู่แล้ว ก็คือเหมือนแบบเช็ดให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ นี่นะคะ physiogel นวดลงไปที่หน้านะคะ นวดไปเลย รู้สึกว่าลูบแล้วเนียนแล้วนะคะ ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ ก็เราก็รู้สึกว่าหายไปประมาณเนอะแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะตอนนี้คือดีขึ้น ดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ ต่อมาตัวที่เราจะลงเป็นประจำทุกวันนะ ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน หรือถ้าในระหว่างวันที่เรารู้สึกว่าหน้าเราแห้งเนี่ย เราก็จะลงอีกนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ นี่ physiogel สูตรสีชมพูนะ ก็คือสำหรับผิวแห้งแล้วก็ผิวแบบแพ้ง่ายนะคะ เราก็ บีบลงไปเลยประมาณเนี่ย ก็ทั่วไปเลยนะ เหมือนเราทาครีมทั่วไป แค่นี้ เสร็จแล้ว เนี่ย เราทำอย่างเงี้ยสองอาทิตย์ อดทนมากทุกคน บางทีเราแบบ ต้องอดทนกับการแบบ เขาเรียกว่า <laughs> ค่อยๆค่อยๆนวดหน้าอะไรอย่างเงี้ย จริงๆปกติคือแบบ ปุ๊บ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 เสร็จเลย และนี่ก็คือผลลัพธ์ของการใช้ผลิตภัณฑ์แค่สามตัวนะคะ เดี๋ยวให้ดู
โอเคขึ้นเยอะมากๆแล้วเห็นไหม จากตอนแรกนะผดขึ้นแบบ ผดขึ้นแบบเป็นเม็ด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 เยอะมาก แล้วตรงเนี้ย ตรงนี้คือแดง แดงเป็น คือเขาลอกอะเหมือนกับบางทีเราเกาอย่างเงี้ย มันหลุดออกมาเป็นแผ่นๆเลย ที่แบบ เป็นหลุดออกมาเลยอะแล้วคือก็ แสบมากทุกคน แล้วคือใส่แมสก็ลำบากมากนะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่ เจอปัญหาเดียวกันกับชานะ ก็คือลองไปใช้ดู แล้วก็ลองดู แล้วก็ลองมาคอมเมนต์กันดู หรือว่าใครที่ใช้อยู่ก็ลองคอมเมนต์ดู หรือว่าใครที่มีวิธีไหนที่แบบ เอ้ย ตัวเองใช้แล้วได้ผลอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองคอมเมนต์มาแชร์กันดูนะคะ เผื่อแบบเพื่อนๆหลายๆคนที่เขากำลังเจอปัญหาเดียวกันเนี่ย เขาจะได้มาอ่าน แล้วก็ เอ้ย จะได้เอาไปทำตามกันดูนะคะ ก็อย่าลืมแบบว่ากดไลค์ให้ชาสักนิดนึงคนละหนึ่งไลค์ก็แบบ happy แล้ว จริงๆช่องก็คือแบบเพิ่งเปิดมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้มีเวลาทำตอนนี้ก็คือแบบเออมาเริ่มทำแบบจริงๆจังๆแล้วนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าชาจะมี story อะไรมาแชร์ให้ฟังก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย